พิศวาสข้ามภพใน อี พี ที่สามสิบห้า อี พี ที่สามสิบหก จนถึงตอนจบทางช่องแปด เวลาหกโมงตรงค่ะ หลังจากที่ธีรัตน์และแพรทองได้ตามหาหลวงพ่อสันเจอแล้ว หลวงพ่อสันก็มาช่วยแพรทองมาที่ต้นตะเคียน และถอนตะปูเจ็ดป่าช้า แพรทองอาการดีขึ้น แต่หลวงพ่อสันอยากจะให้แพรทองฟื้นพลังให้กลับไปอยู่ที่ต้นตะเคียนเหมือนเดิม สุรางป้าลัดดาและธีรัตน์สงสารแพรทองมาก ที่ถูกจองเวรจองกรรมไม่เลิก เมธินีรู้ว่ากำจัดแพรทองได้แล้ว จึงมาหาธีรัตน์หวังจะกลับมาขอคืนดี แต่สุรางและป้าลัดดาก็รู้ทัน ไม่ยอมให้เมธินีกลับมาหาลูกชายของเขาอีก ส่วนธีรัตน์เขาถูกนัชชาหลอกว่าเสียวิสารต้องการพบที่แท้นัชชาต้องการอยากจะเจอธีรัตน์ต่างหาก นัชชาแต่งตัวยั่วยวนธีรัตน์แต่ธีรัตน์ก็เมินเฉย มองนัชชาอย่างไร้ค่า และยิ่งรู้ว่านัชชาหลอกเขาทำให้ธีรัตน์ก็ยิ่งโกรธ นัชชาพยายามใช้เสน่ห์ยั่วยวนธีรัตน์อีก แม้นัชชาจะหน้าเหมือนแพรทองมากก็ตาม แต่ธีรัตน์ก็ไม่เคยมองนัชชาเลย นัชชาแต่งตัวยั่วยวนจนเกินงาม ธีรัตน์มองอย่างดูถูกและต่อว่า คนอย่างคุณมันไร้ยางอาย ถ้าจะแต่งตัวแบบนี้รอผมนะ คราวหลังก็แก้ผ้ารอเลยก็แล้วกัน ธีรัตน์พูดอย่างไม่ไว้หน้า เพราะถึงแม้นัชชาจะหน้าเหมือนแพรทอง แต่นิสัยช่างแตกต่างกันมาก นัชชาที่ถูกต่อว่าถึงกับหน้าชา แต่นัชชาอุตส่าห์ลงทุนยั่วขนาดนี้แล้ว มีหรือจะปล่อยธีรัตน์ไปได้ง่ายๆ ธีรัตน์เดินหนีกลับ แต่ก็ถูกมารยานัชชาอีก เพื่อถ่วงเวลาไม่ยอมให้กลับบอกว่าเดี๋ยวพ่อก็กลับมาแล้ว นัชชาพยายามเดินเข้ามากอดธีรัตน์และแกล้งเซล้มลงไป ธีรัตน์ด้วยสัญชาตญาณทำให้รีบประคอง แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร แต่นัชชากลับยิ้มพึงพอใจที่ได้กอดธีรัตน์อีก ธีรัตน์รีบผลักนัชชาออก และหันหลังเดินจากไปอย่างไม่ใยดี ทิ้งให้นัชชายืนเจ็บใจ ที่ไม่มองคนดีๆอย่างเธอ กลับไปมองผีอย่างแพรทอง และธีรัตน์ก็ยังกล่าวหานัชชาว่าเป็นคนทำร้ายแพรทอง นัชชายืนงงเพราะไม่ได้เป็นคนทำ และสงสัยเรื่องที่ถูกธีรัตน์ต่อว่าเป็นคนทำร้ายแพรทอง จึงไปหาเมธินีที่บ้าน นัชชาถามเมธินีว่าทำอะไรนางผีนั่น เมธินีก็แซงทำไม่รู้เรื่อง นางผีนั่นเป็นอะไรหรอ นัชชาโมโหที่เห็นเมธินีไม่พูดความจริง สั่งให้เมธินีตอบมา เมธินีเมื่อถูกคาดคั้นหนักเข้าก็ยอมรับความจริงว่าเป็นคนทำ ทั้งทั้งที่จะโยนความผิดให้กับนัชชา เมื่อนัชชารู้ความจริงที่ถูกเมธินีใส่ร้ายว่าเป็นคนทำร้ายแพรทอง ทำให้นัชชาเจ็บใจมาก เพราะทำให้ธีรัตน์ไม่พอใจ ณัชชาจึงเอาเรื่องที่เมธินีร่วมมือกับอาจารย์เดชที่ตอกตะปูเจ็ดป่าช้าที่ต้นตะเคียนไปบอกความจริงให้กับธีรัตน์ทำให้ได้รู้ความจริงว่าณัชชาไม่ได้เป็นคนทำแต่คนที่ทำคือเมธินีต่างหาก ธีรัตน์จึงเอาเรื่องนี้ไปบอกกับสุรางและป้ารัตดาทำให้สุรางรู้สึกดีกับณัชชาขึ้นมาแล้วก็คิดว่าคงเข้าใจณัชชาผิดจึงอยากจะขอโทษสุรางก็เลยบอกให้ธีรัตน์ว่าแม่อยากจะเจอณัชชาอีกสักครั้งเพราะยังไงณัชชาก็เคยเป็นลูกแม่ในอดีตทำให้ธีรัตน์ได้เชิญณัชชามาที่บ้านแต่ณัชชากลับไม่ได้ดีอย่างที่สุรางคิด ณัชชามองไปทั่วบ้านและพูดถึงแพรทองที่เป็นผีทำให้ป้าลดาทนไม่ได้ต่อว่าณัชชากลับณัชชาเจ็บใจที่ถูกด่าทำให้ตบหน้าป้าลดาที่กล้าปากดีและจะตบซ้ำอีกสุรางเข้ามาเห็นรีบห้ามณัชชาไม่ทำร้ายป้าลดาสุรางมองณัชชาอย่างรังเกียจ ที่ทำกริยาแย่ใส่สุรางด่าไม่ไว้หน้าเมื่อเทียบกับแพรทองเหมือนแค่หน้าจิตใจหน้ามือเป็นหลังเท้าสุรางชี้หน้าด่าและไล่ณัชชาให้ออกไปจากบ้านเดี๋ยวนี้บ้านนี้ไม่ต้อนรับเธอณัชชาเจ็บใจมากแม้จะรู้ว่าสุรางเป็นแม่ของธีรัตน์แต่ณัชชาก็ไม่อ่อนข้อให้ทำให้ณัชชาโกรธแค้นแพรทองถึงขีดที่สุด ถึงไปตะโกนด่าท้าทายหน้าบ้านธีรัตน์อย่างไม่กลัวเกรงพร้อมประกาศว่า เธอจะชิงธีรัตน์กลับคืนมาให้ได้ไม่ว่าต้องใช้วิธีไหนก็ตาม ในขณะที่ภายในบ้านของสุรางสุรางก็เริ่มรู้สึกเสียใจที่เคยเชื่อในตัวณัชชาและยอมรับกับธีรัตน์ว่าผิดหวังอย่างรุนแรง ด้านลัดดาเองก็เริ่มออกปากขอร้องการานและนางตานีว่าแม้จะรักกันมากแค่ไหนแต่คนกับวิญญาณก็ไม่ควรมีความสัมพันธ์ทางกายเพราะเสี่ยงต่อการแตกดับของดวงวิญญาณคำพูดนี้สะท้อนถึงความสัมพันธ์ของแพรทองและธีรัตน์ที่กำลังเริ่มต้นใช้ชีวิตคู่กันอย่างลึกซึ้ง ธีรัตน์ได้เสนองานจัดงานแต่งงานเล็กๆให้กับแพรทองแพรทองดีใจมากที่ได้แต่งงานกับธีรัตน์แต่ลัดดากลับเริ่มวิตกเพราะรู้ว่าหากดวงวิญญาณของแพรทองใช้พลังมากเกินไปก็จะเสี่ยงต่อการสลายอย่างถาวร ในเวลาต่อมาแพรทองเริ่มแสดงอาการโปร่งแสงจนธีรัตน์มองไม่เห็นร่างเธออีกลัดดาเห็นสัญญาณนี้ชัดเจน จึงขอร้องแพรทองให้หยุดความสัมพันธ์กับธีรัตน์ทันทีหากไม่อยากให้วิญญาณแตกดับ ในขณะเดียวกันความสัมพันธ์ของธีรัตน์และแพรทองก็ยังคงแนบแน่นและโรแมนติกอย่างที่สุดทั้งคู่แสดงความรักกันอีกครั้งแม้แพรทองจะรู้ดีว่าแต่ละวินาทีที่อยู่ด้วยกันก็กำลังเร่งวันเวลาสุดท้ายให้มาถึงเร็วขึ้นก็ตาม แพรทองร่างกำลังจะสลายเป็นเวลาเดียวกับที่ณัชชาเมธินีและเสี่ยป้างเห็นโอกาสจึงให้อาจารย์เดชจัดการกับแพรทองอีกและครั้งนี้ทำให้แพรทองถูกจับลงหม้อ อาจารย์เดชเอาวิญญาณของแพรทองไปถ่วงน้ำเมื่อแพรทองหายไปธีรัตน์จึงออกตามหาแพรทองที่ถูกกักขัง และขอให้หลวงปู่สันช่วยเหลือ ในที่สุดธีรัตน์ก็ได้เจอหม้อขังวิญญาณของแพรทอง ณัชชาเมธินีรังสิวัฒน์ตามมาจะแย่งหม้อขังวิญญาณ ไม่ยอมให้ธีรัตน์เปิดออก ทำให้เกิดการต่อสู้กัน หม้อขังวิญญาณของแพรทองได้ถูกเปิด แต่แพรทองก็ไม่มีร่าง ณัชชาสั่งให้อาจารย์เดชจัดการแพรทองอีก อาจารย์เดชจึงให้หงพรายเข้าจัดการ ณัชชาเมธินีรังสิวัฒน์ร่วมมือกันทำลายศาลแม่ย่า ธีรัตน์จึงเข้ามาขัดขวางจึงเกิดการต่อสู้กัน รังสิวัฒน์จะยิงธีรัตน์ แต่ณัชชาก็เข้ามาขวางทำให้ถูกยิงจนเสียชีวิต อาจารย์เดชแค้นธีรัตน์มาก ที่มาขัดขวางจึงใช้มีดอาคมหวังจะแทงธีรัตน์แต่แพรทองรีบเอาตัวเข้ามาขวางไว้ จึงถูกแทงเข้าที่หัวใจ ผลกรรมที่แพรทองเคยปิดชีวิตตัวเองในชาติที่แล้ว และผลบุญที่แพรทองสะสมมาทำให้เกิดเป็นแสงสว่าง วิญญาณของแพรทองได้ถูกดูดเข้าไปที่ร่างของณัชชา เพราะความที่เป็นฝาแฝดทำให้แพรทอง ได้สามารถมาใช้ร่างกายของณัชชาได้ มีร่างกายเป็นมนุษย์อีกครั้ง แพรทองได้กลับไปหาธีรัตน์แต่ธีรัตน์ก็ไม่เชื่อว่าเป็นแพรทองจริงๆ แพรทองได้บอกว่าคงเป็นเพราะผลบุญที่ธีรัตน์และป้าลดาส่งให้ทำให้แพรทองได้สะสมความดี และสามารถเป็นวิญญาณมาเข้าร่างณัชชา หลังจากที่ณัชชาเสียชีวิตไปแล้ว ในที่สุดแพรทองก็สมหวังในความรักที่รอคอยมากว่าร้อยปี ธีรัตน์เข้าสวมกอดแพรทองด้วยความรักที่ข้ามภพข้ามชาติ รักที่มั่นคง ความตายก็ไม่สามารถพรากความรักไปจากกันได้ แพรทองและธีรัตน์ได้กลับไปที่ศาลแม่ย่าวังตะเคียน เพื่อดูแลศาลแม่ย่า ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณแพรทอง ให้กลับมาเป็นที่ศรัทธาของชาวบ้านต่อไป ติดตามกันได้ในตอนจบของพิศวาสข้ามภพนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการสปอย ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรทางช่อง mystar ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ และเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ